ยังไง
ครับผม
ความรู้สึกยังไงที่
ต่อ
retire จากทีมชาติ
คือเราอ่ะอยากเล่นไทยลีกไงอยากสัมผัสเพราะเราเล่นฟุตซอลมาแบบตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะถ้าผมไม่เล่นฟุตซอลต่อผมจะเอาเงินตรงไหนเพราะพ่อผมแม่ผมผมก็ยังต้องเลี้ยงชีวิตผมก็ต้องดำเนินต่อไปผมก็เลยต้องกลับมา part ฟุตซอลพี่ในสตาฟนะเขาก็เคยบอกเฮ้ยมึงจะแบบไปนะมึงเล่นเอเชียดิอะไรเงี้ยถ้าผมอยู่น้องก็ยังไม่ได้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ครับ
ณตอนนั้นที่ความคิดของผมนะณตอนนั้นที่ผมบอกเขาผมก็เลยออกมาเล่น
ครับ
football
Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณยาวนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อุ้ย
EP แรกของเรานะครับกับรายการ
มาแล้ว EP แรกของเรา
Counter Attack นะครับอยู่กับผมแล้วก็ไมเคิลเบิร์นนะก็ได้รับเกียรติจาก
ครับผม
ตำนานฟุตซอลทีมชาติไทยนะ
ตำนานของไทยลีกด้วย
ตำนานไทยลีกด้วยตำนานของวงการ football ไทยอ่ะวันนี้ครับอยู่กับกัปตันช้างนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กฤษดา วงษ์แก้วนะตำนานฟุตซอลทีมชาติไทยก็ให้เกียรติเราเป็นคนแรกของแขกรับเชิญคนแรก
ครับ อ๋อไม่ค่อยออกรายการใช่ไหมฮะไม่ค่อย
ไม่ค่อยออกไม่ออก
ไม่เคยไม่ค่อยออก
ในไมเคิลเบิร์นติดต่อไปไงรีบเลยรีบมารีบมาเลย
เอ้ ย
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ชีวิต
ไม่ค่อยโอเคเขาเนี่ยเรื่องแมนยูนั่นแหละน่าจะแบบเซ็งอยู่นิดนึง
เหรอเรื่องเดียวนะ ก็กัปตันช้างเป็นแฟนแมนยู
ใช่ ใช่ครับแมนยูครับ
ก่อนที่จะคุยเรื่อง football อยากรู้ว่าเซฟเทนฮากหรือเอาออก
ผมว่าเอาออกครับ
เอาออกเพราะอะไร
โอ้โหมึงยังถามอีกเหรอ
2 ปีแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยกูก็เอาออก
ไม่อยากรู้จักแฟน
ใช่ครับที่ผมดูนะหลังจากที่ผมแบบแทนแฮเข้ามาก็แบบอยากรู้ว่าวิธีการเล่นอะไรเป็นไงแบบ
เออมันไม่ชัดเจนนะ
ผมไม่ได้ชัดเจนใช่ครับเราก็แบบเราไม่ได้ชอบ football แบบนี้เราชอบ football แบบเหมือนเป๊ปอะไรอย่างเงี้ย
กี่ปีแล้วเทนฮากเข้ามา2
2ปี
ปีแล้ว
3 ปีแล้วอันนี้ปีซีซั่นที่ 3
จริงเหรอ
ครับผม
ใช่
ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยจริงๆจริงๆอันนี้ไม่ได้
ใช่
ใช่
บูลลี่นะ
ใช่ครับผมก็มองเห็นก็คือเราอยากได้แบบนั้นเนี่ยแบบลิเวอร์
ครับ สล็อตก็อยู่แค่3 เกม มันเห็นชัดเจนว่าวิธีการเล่นของทีมเป็นไงมันก็อาจจะแตกต่างกับเยอร์เกนคล็อปนิดนึง
ใช่
ครับ
แต่แมนยูยังไม่มีเลย
ไม่มี character ชัดเจน
ใช่ถ้าเปลี่ยนคู่กลางบรูโน่กับเมนูเป็นกัปตันช้างกับอาร์ม
ถ้ากัปตันช้างเล่นผมยืนอยู่ข้างเสารอยิงเดียวเลย เดี๋ยวเขาก็โซโล่มาเกมล่าสุดโอ้โหกับสเปอร์นี่จริงๆผมนั่งดูเกมนั้นอยู่พอเราได้ดูจริงที่เขาบ่นกันที่เขาด่ากันจริงนะ
ใช้ผลซอ
เรื่องจริง
เว้ยมัน
เออใช่ใช่
โค้ชมึงทำอะไรอยู่วะไม่มึงซ้อมกันหรือเปล่าเนี่ยล่าสุดเอาดาโลไป
ครับ
invert อะไรเงี้ยซึ่งดาโลไม่ใช่คนจ่ายบอลดีอ่ะมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่ invert เข้ามาเล่นนะนึกออกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ผมว่ามันไม่มีวิธีการอะไรเลยอ่ะแบบอยากทำอะไรก็ทำแต่แบบมั่วๆซั่วๆไป
อืม ไม่ชัดเจนแล้วก็เรื่องทีมด้วยไม่ช่วยกันโอเคเล่นไม่ดีก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าไม่
อีกเรื่องหนึ่ง
work hard อ่ะไม่ไหลบอลเนี่ยแรชฟอร์ดเสียบอลก็เดินเล่น
เดิน
มัน ไม่ได้อ่ะ
นอกจากโค้ชเนี่ยมันช้างคิดว่ามีอะไรอีกไหมเรื่องที่มันทำไมฟอร์มมันถึงบู่ขนาดเนี้ย
สำหรับผมก็นี่แหละครับผมว่าโค้ชละมั้งแล้วก็
ครับ
สำหรับไม่รู้แล้วผมถ้าผมเป็นนัก football เงี้ย
ครับ
มันก็อยู่กับวิธีการซ้อม
เป็นอยู่แล้วเราเป็นนัก football
ไม่ใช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 ่ ไม่ตอนหมายถึงว่าผมได้ซ้อม football มันก็อยู่กับที่โค้ชอ่ะผมว่าถ้าเขาซ้อม
ครับ
ครับ
รูปแบบแบบไหนอะไรเงี้ยมันก็ต้องทำตามโค้ชอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าวิธีของเทนฮากเขาซ้อมเขาทำแบบไหนนะ
ครับ ครับ
ถ้าผมก็คิดกลับกันนะลองถ้าเอานักเตะของลิเวอร์มาอยู่แมนยูเงี้ยแล้วให้เทนฮากคุมเนี่ยด้วยผู้เล่นของแมนยูอ่ะ
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วถ้าเป๊ปเข้ามาเงี้ยแล้วเขาสามารถเปลี่ยน
จะสามารถ
เพราะเทนฮากอยู่เงี้ยมัน2
โอ้
ปีอะที่ดูมันก็ระบบเดิมๆแบบนี้มันเล่นกับทีมเล็กอะมันก็ไม่ได้เปรียบเขาอะใช่
ครับ บางทีชนะอยู่ชนะ 3-0 อ่ะ happy แต่แมตช์ต่อไปก็เจอทีมกลางๆตาราง
อืม มันไม่มาตรฐานไง
ดันแพ้อะไรเงี้ย
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้กับทีมไม่ใช่ดิมันต้องแบบ
ใช่ ใช่
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมออะไรเงี้ยซึ่งอ่ะพอพูดถึงตัวผู้เล่นกัปตันช้างมองว่าผู้เล่นแมนยูชุดนี้ถือว่าตัวดีไหม
ครับ เก่งนะผมว่าก็เขาถ้าไม่เก่งเขาคงไม่มาแมนยูอะแต่ด้วยการที่เขามารวมกันแล้วด้วยวิธีโค้ชเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะว่าเทนฮากเขาจะคุมได้ไหมหรือว่าคุมผู้เล่นได้ไหมหรือว่าเขาจะมีแท็กติกแบบไหนอะไรเงี้ย
ครับครับ
ครับ
มันไม่เหมือนแบบเป๊ปอะไม่เหมือนกับคล็อปเงี้ยแบบชัดเจนเลยว่าเล่นบอลเร็วมาก pressing เงี้ยแต่แมนยูแบบเจอทีมเล็กเงี้ยแก้ไม่ออกมา pressing อะไรเงี้ย มันไม่ได้แบบไปโจมตีเขาเลยอะ
อย่างจารองซานโชเนี่ย
ครับ
อยู่แมนยูเนี่ย
ครับ
ห่วยแตกแต่พอไปดอร์ทมุนด์เหมือนเกิดใหม่
ครับก็
ครับ
ตอนนี้มาอยู่เชลซีเฮียโคตรดีอ่ะ
เก่ง
ใช่ใช่
ครับ
คือแสดงว่า
มันน่าจะแบบโค้ชมันชัดเจน
มันก็อยู่ที่โค้ช
ครับ
จากหน้าที่ของแต่ละคนโค้ชมันชัดเจน แต่เทนฮากมันไม่ชัดเจน
ใครออกจากแมนยูก็คือเก่งหมดอ่ะ
ผมว่าด้วยบารมีของเขาอ่ะคือมันมีข่าวว่า conflict กันใช่ไหมเทนฮากกับซานโชเนี่ยคือพอไม่ได้ใจนักเตะแล้วเนี่ยนักเตะลงไปเล่นก็คือมันเต็มที่แต่ว่ามันตะขิดตะขวงใจแล้วไม่โอเคกับโค้ชอะไรเงี้ย
ครับ เรียบร้อย มันเห็น ก็เห็น แค่แมตช์ที่แล้วนาทีที่3เนี่ยดาโลมันก็ตอนแรกอ่ะตอนที่เขาวิ่งสองคนไอคนที่ยิงชื่ออะไรนะจอห์นสันยิงก็อยู่เท่ากันนะแต่สุดท้ายนี่ก็ไปตั้ง 10 เมตรอ่ะ
จอห์นสัน เราปล่อยให้เขาไป เออเออ
แล้วก็ยกมือ
เออ
โอเคถ้าแบบนาทีที่80นี่เข้าใจได้แบบเสียสมาธิโอเคนี่เข้าใจที่นาทีที่3หรือ4
เข้าใจได้ ผมมองเรื่องของผู้เล่นในกลุ่มผู้เล่นที่มันอยู่มาก่อนเทนฮากดึงผู้เล่นที่เคยร่วมงานมาด้วยมาเยอะเกินแล้วค่าตัวแพงค่าเหนื่อยแพงแล้วพอลงไปเล่นมันแบบ
ครับ ครับใช่
ทำไมนักเตะชุดนี้แม่ง
2 ปีแล้วอะ
2 ปีแล้วอ่ะทำไมอยู่ในมือเทนฮากไม่เกิดอะไรเลยอ่ะหรือแม้กระทั่งอยากให้นักยก
อืม
ชุดของลิเวอร์พูลหรือซิตี้นะ
มาอยู่
ครับ
มาอยู่แมนยูตอนนี้อะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไง
โอเคถ้ายกเมื่อก่อนโอเคอาจจะมีข้ออ้างว่าโครงสร้างของสโมสรไม่ดีแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ทุกอย่างมันดูถ้าดูภาพรวมก็ดูโอเคนะคนที่เข้ามาก็จะมีพวกประธานเทคนิคอีกมีอะไรก็มีหลายหลายตำแหน่งที่มันขาดอยู่มาก่อนแล้วคนที่เข้าใจ
โอ้ ครับ
football ด้วยไม่ใช่ว่า เมื่อก่อนเป็นนักธุรกิจ
ครับ
ที่เกี่ยวกับเอาแค่ commercial เฉย
ตอนนี้เทนฮากผมสร้างทีมไว้แล้วเอาตัวที่ตัวเองชอบ
ชอบมา
ดึงมาไว้หมดแล้วต่อให้เทนฮากเดินออกไปวันนี้ใครจะมาสานต่อตรงนี้ได้อะมันลื้อกันใหม่อีกอะเดี๋ยวก็มาขายก็มาซื้อกันใหม่อีกขายแบบที่ว่าทีมอื่นไม่ได้อยากได้ไม่ต้องขายเล่ขายแบบขายถูกๆอะต้องลดเพดานค่าเหนื่อยไปเพื่อจะซื้อคนใหม่การที่ไปซื้ออยากได้เขาไม่ต้องเปย์เขาต้องจ่ายแพงอะไรอย่างนี้
ๆครับ ครับ ครับ ใช่ คุยเรื่องแมนยูเยอะๆเดี๋ยวเขาจะลองให้นะ
เหนื่อยจะล้อไม่ใช่อะไรหรอก
ขอให้เทนฮากอยู่ยาวๆสาธุ
ยังไง
ครับผม
ความรู้สึกยังไงที่
ต่อ
retire จากทีมชาติ
อันนี้เดี๋ยวผมเล่าก่อนดีกว่าอันเรื่องนึงก็คือแบบย้อนไปผมไปเล่น
ครับ
football มาใช่ไหม
ครับครับ
ครับ
ตอนนั้นคือฟุตซอลลีกมันปิดแล้วผมไปเล่นทีสอง
ครับ
ตอนนั้นนครปฐม
นครปฐม
อ๋อครับ
แล้วทีเนี้ย นครปฐมดันได้แชมป์
อ่า
มันไม่ได้เกี่ยวกับผมเราเข้าไปเล่นด้วยแล้วก็พอดีมันเหมาะเจาะกับทีมเขาเป็นแชมป์เฉย
ครับ
ครับ
ผมก็ลุ้นแชมป์แล้วคือเราอ่ะอยากเล่นไทยลีกไงอยากสัมผัสเพราะเราเล่นฟุตซอลมาแบบตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ
ครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ย ผมก็กลับมาจากไทยลีก2ใช่ไหมที2 ขึ้นไทยลีกปุ๊บก็พัก
ครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยสัญญาผมหมดแล้วทีเนี้ย ผมเซ็นกับบอกกับประธานไหมประธานของฟุตซอลประธานแปมครับก็
ครับ
กลับมาถึงผมก็เลยบอกอยากบอกประธานผมก็เลยบอกประธานแปมว่าผมอยากลองอีกสักปีหนึ่ง
ลองสักปีหนึ่ง
ในการเล่น football ไทยลีกก็ตอนนั้นนะคือฟุตซอลมันก็มีจะก่อนจะมีชิงแชมป์เอเชีย
ไทยลีก ครับ
ครับ
คือผมก็กลับไปถ้าผมเล่นฟุตซอลผมก็จะเล่นได้ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้บอกใครผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็มีน้องๆอะไรเงี้ยเขาจะได้เล่นได้โชว์
เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่
ใช่ครับ ผมก็เลยแบบผมอยากมาเล่น football ดูนะปีหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
ทีเนี้ยเขาก็เลยแบบจะดีไหมอะไรเงี้ยแบบมาเนี่ยผมบอกขอคุยกับเขาก็คือจนประธานเขาว่าโอเคตกลงกับพี่น้อง คนอรงค์
อ๋อพี่น้องที่
นครปฐมใช่ก็คุยกันผมก็เลยบอกกับพี่น้องว่าพี่น้องผมอยากมาลองเล่นดูอะไรเงี้ยวันนั้นผมลงไปคัดดูครับกับนครปฐมอีกทีนะก็เป็นโค้ชอักบาร์เข้ามาทำก็ลองไปลงทีมอะไรเงี้ย
รู้จัก ครับ
เขาก็เลยโอเคเขาก็เอา
ครับ
ก็เลยเซ็นสัญญากันปีหนึ่งทุกคนก็จะไม่รู้ว่าผมเซ็นสัญญา
อือฮึ
จนผมมาหมดสัญญากับ football นครปฐมแล้วทีเนี้ยเขานครปฐมอ่ะอักบาร์เขาอีกปีถัดมาใช่ไหม
ครับครับคือปี
ครับ
เขาปีเนี้ยใช่
นี้ปีล่าสุดเนี่ย
อืมอืมอืม
ครับ ก็ผู้เล่นก็จะออกไปเยอะเลย
ใช่20 กว่าคน
แล้วพอดีผมหมดสัญญาอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นคือผมหมดอยู่แล้ว
ครับครับ อ่าครับ อ่า
ผมก็เลยกลับมาชลบุรี
ครับ
ทุกคนก็คิดว่าทำไมผมไม่เล่น football ต่อ
อ่า
ผมอยากจะเล่นแบบโคตรอยากเล่นเลย
ครับครับ
เออ
แต่ด้วยสัญญาของ
มันหมดอ่า
ชลบุรีกับนครปฐมมันหมด
ครับ
ทีเนี้ยผมก็เลยได้กลับมา
ครับ
ฟุตซอลทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยมึงไปเล่นฟุตซอลเล่น football แล้วทำไมมึงต้องกลับมาอีกอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็อยากจะบอกเขาว่าผมหมดสัญญา
ครับครับ
ครับ
ครับแล้ว ถ้าผมไม่เล่นฟุตซอลต่อผมจะเอาเงินตรงไหนเพราะพ่อผมแม่ผมผมก็ยังต้องเลี้ยงชีวิตผมก็ต้องดำเนินต่อไปผมก็เลยต้องกลับมา
ครับครับ ใช่ใช่
part ฟุตซอลก็เล่นลีกฟุตซอลอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่ได้คิดว่าเอ้ยต้อง retire ตัวเองเลยนะเพราะเราเล่นตั้งแต่เด็กอ่ะ
ครับ
ครับ
เราก็อยากติดทีมชาติถูกไหมอยากเล่นไม่ใช่ว่าผมแบบผมก็คิดว่าผมก็ยังแบบอ่ะจนถ้าผมก็คิดว่าถ้าผมไม่ไหวจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถ้าโค้ชเขาไม่เอาใช่ใช่ถ้าโค้ชไม่เลือกผมก็
ถ้าคนไม่เลือก อีก
อีกเรื่องหนึ่งใช่ครับแต่ถ้าผมเขาเลือกผมผมก็ไปทำหน้าที่ของทีมชาติเพราะ
เรื่องหนึ่งครับ
ครับ
ความฝันของเด็กทุกคนอยากติดทีมชาติ
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ทั้งสองคนก็ติดทีมชาติอยู่แล้ว
เฮ้ยทุกวันนี้ ผมยังไม่ได้ประกาศเรื่องเล่นทีมชาตินะแต่โค้ชเขาไม่เอาผมชิงประกาศก่อนดีกว่าก่อนที่เขาจะประกาศว่าไม่เอาเราชิงประกาศว่าไม่เอาเขา คิดทบทวนดีแล้วใช่ไหมหรือว่าสถานการณ์บังคับ
อ๋อ
จะดราม่านิดหน่อย
เออใช่เดี๋ยวผมกอไปแล้วไม่จะดราม่าอันนั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมพูดด้วยความสัตย์จริง
ครับครับ
อ่ะคือผมมาที่ผมบอกเล่าให้ฟังว่าผมกลับมาใน part ของฟุตซอลใช่ไหม
ครับ
ที่เพราะผมหมดสัญญากับ football ถ้าเขานครปฐมเอาผมต่อหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็อาจจะหยุดเพราะผมอยากเล่น football แล้ว
ครับครับก็ไม่ได้กลับก็ไม่ได้กลับฟุตซอล
ฟุตซอลเนี่ยผมไม่เอาแล้วครับ football ผมก็ไม่ได้ไปแล้วแล้วผมก็ไม่ได้แบบไปหาทีมเพราะผมไม่ต้องการไปหาทีมอะไรที่แบบไปขอไปต่อแล้ว
ไปขอขนาดนั้น
แล้วฟุตซอลของบูเวฟอ่ะเขา มีนโยบายว่าเอาตัวไทยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้านั้นผมเล่นไม่ได้เหรอ
ผมเล่นไม่ได้อยู่แล้วฟุตซอล
ก็ทีเนี้ยผมก็เลยหมดสัญญาแล้วก็กลับมาประธานก็คุยว่าเออปีนี้เรามีนโยบายอย่างนี้นะแล้วก็หมดสัญญาได้ผมก็เลยกลับมาของฟุตซอล
ครับ
ผมก็ มาร่วมซ้อมกับน้องๆอะไรเงี้ยมารื้อฟื้น
อือฮึ
ตอนแรกกลับมาก็แบบมาซ้อมจนเปิดลีกอ่ะก็สตาร์ทลีกมา ก็เล่นลีกมาตอนที่ผมอ่ะยังไม่ได้กลับมาฟุตซอลมันมีชิงแชมป์เอเชีย
ครับ
พวกที่น้องๆเขาเล่นกันเขาก็ได้
ครับ
ได้แชร์ได้โควต้าไปฟุตซอลโลกครับ
ล องแชมป์ ไปฟุตซอลโลกอะไรเงี้ย ก่อนที่จะเป็นเงี้ยก็ทุกคนก็แบบตอนนี้ผมขออนุญาตพูดนะแบบเผื่อคนแบบเขาแบบอยากให้เรากลับ
ครับ
มาเล่นในภาคแบบในทีมชาติอะไรเงี้ยถ้ามีผมอีกคนนึงอะไรนะตอนนั้นนะ
อืม
มาเติมเต็ม
คือหมายถึงว่าเขาคงแบบจำภาพที่ผมเล่นฟุตซอล
ครับ
ครับแต่คือตอนที่ผมออกไปผมก็เคยคุยกับพี่ในสตาฟนะเขาก็เคยบอกเฮ้ยมึงจะแบบไปนะมึงเล่นเอเชียดิอะไรเงี้ยผมเคยพูดกับเขานะนั่นผมบอกกับทุกคนก็ได้ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยผมเล่นมาเยอะแล้วให้น้องๆได้เล่นมั่งอะไรเงี้ย
อืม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 
อันนี้คือในผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์ณวันนั้นอะจนถึงวันนี้มันจะแบบย้อนกลับมาอะไรเงี้ยครับผมพูดกับทุกคนกันอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ
ถ้าผมอยู่น้องก็ยังไม่ได้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืมครับ
ณตอนนั้นที่ความคิดของผมนะณตอนนั้นที่ผมบอกเขาผมก็เลยออกมาเล่น
ครับ
football
อืมอืม
แล้วผมก็ทีเนี้ยจบแบบ football ปุ๊บผมก็กลับมาเริ่มสตาร์ทลีกแมตช์แรกกับบูเวฟเปิดมามันก็เจอกับการท่าเรือ
อ๋อกันทั้ง
ทีมแข็งเหมือนกันครับ
ทีมแข่ง เล่นในบ้านอะไรเงี้ยแล้วของเราอ่ะแพ้ด้วยคือเราแพ้เกมแรกแล้วก็เกม2เราก็แพ้ผลงานเราก็แบบศูนย์แต้ม
ครับ
มันก็เลยแบบว่าเฮ้ยไหวไหมมึงกลับมาอะไรเงี้ยผมในทีมอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยบูเวฟจะไหวไหมอะไรปีเนี้ย
อืมเข้าใจ
มันก็เลยเป็นกระแสที่ไม่ดีตอนนั้นนะครับแล้วเกม3เราก็มาเจอกับธรรมศาสตร์เรายังมีแต้มเราได้3แต้มขึ้นมาก็เลยดีขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็มาเก็บแต้มได้เรื่อยๆจนมา มาสะดุดก่อนที่จะปิดลีกก็คือแบบเจอนนท์เสมอนนท์แล้วก็อีกเกมหนึ่งมาเจอสุราษฎร์ก็ชนะ ทั้งหมด9เกมอ่ะผมก็เล่นมาทั้งหมด 9เกมเล่น9เกมผมก็สตาร์ทลีกมาพร้อมกับพวกทุกคนกับน้องๆอะไรเงี้ยก็มาเล่นใน
เล่นตลอด ครับ
part
สุดท้ายโค้ชทีมชาติก็เลือกผู้เล่นจากในลีกนี่แหละใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ในลีกครับแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าผมมันจะติดหรือไม่ติด
อืม
ครับ
ครับ
ก็ผมก็รอประกาศพร้อมกับทุกคนนั่นแหละครับจะติดหรือ
แน่นอนโค้ช ต้อง เลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดเขาเป็นต่างชาติด้วยโค้ชเป็นต่างชาติใช่ไหม
ใช่ครับคน
ไม่คือสำหรับผมอ่ะมันไม่เกี่ยวนะว่าคุณจะไปกลับไปเล่น football ใหญ่แล้วคุณกลับมาแต่คุณก็กลับมาตั้งแต่แรกแล้วไงคุณก็เล่น
ครับ
ครับ
เล่นตลอดแล้วก็ pre-season มาด้วยแล้วก็มาเล่นลีก
ต่อเนื่องแล้วไง แล้วก็เล่นมาเยอะแล้วด้วยก็เล่น
ใช่ครับแต่
ทั้งชีวิตอ่ะโผล่ไป11คนแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรเงี้ย
คือผมก็โดนในข้อถามเนี่ยว่าทำไมถึงกลับมาเล่นฟุตซอล
ครับ
ครับ
แต่เนี่ยผมก็เลยจะบอกอีกทุกคนว่าผมหมดสัญญา
ครับ
อืม
แล้วผมก็กลับมา
ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะเขาอยากเล่นฟุตซอลหรือ football ใหญ่ถ้าเขาเล่นได้ทั้ง มันเล่นได้ทั้งคู่ไง
โอ้ยเล่นได้สบายเออระดับประเทศอะ
แล้วแต่เขาสิทำไมพอไปเล่น football ใหญ่แล้วห้ามกลับมาเล่นฟุตซอลนะไอ้สมาคม
แต่ฟุตซอล
ไหนเขียนไว้วะแล้วสุดท้ายพอกลับมาแล้วผลงานดีก็มีโอกาสติดทีมชาติไงหรือถ้าช้างเล่น
แล้วผม
football ใหญ่ต่อแล้วฟอร์มดีติดทีมชาติไทยชุดใหญ่
ครับ
football ใหญ่ก็ได้
เออแล้ว
เฮ้ยเล่นทีมชาติฟุตซอลมาแล้วติดทีม football
โอ้ยคุณมันติดชุดใหญ่ไม่ได้แล้วเออ
ไม่เกี่ยวอะไร
เอาถ้านั้นกูอยากถามทั้งสองคนนะความรู้สึกตอนแรกที่ติดทีมชาติเอาพี่บอลก่อน
ก็เฉยๆก็รู้ว่าจะติดอยู่แล้ว
โอ้ยมาแอคซะแล้ว
โอ้ยเยี่ยโคตรดีใจอ่ะ
ครับ
คือ
จริง
ฝันมาตั้งแต่เด็กครับจริงๆมันเป็นความฝันตั้งแต่เด็ก
จริง
มีชื่อทีมชาติครั้งแรกอ่ะแค่แบบเฉียวๆนะแบบ
อืม
ครับ
มีแว่วๆมาแค่พี่ชัยยงขำเปี่ยมโค้ชตำรวจตอนนั้นบอกว่า
เออ
ไบรอันล็อกสันจะมาดูซ้อม
อืม
โอ้โหแค่นั้นก็หลุดโลกแล้วอะ
ครับ
เอาตอนนั้นใช่ไหม
สมองไปหมดแล้ว ขาส่งขาสั่นไปหมดแล้วใช่ครับ
จักรพันธ์
นี่ติดแต่อายุเท่าไหร่
ผม อายุผมติดอายุ19นั้นผม
ฟุตซอลมันมีชุดเยาวชนชุดอะไรไหม
ไม่ครับไม่มีชุดใหญ่แล้ว
ชุดใหญ่อย่างเดียว
แล้ว ตอนปูปิ๊ดเข้ามาทำจะไปฟุตซอลโลกไงเขาก็เลยอยากให้เด็กอ่ะได้มีเวทีเล่นของชิงแชมป์อาเซียน
ครับ
ตอนนั้นมันใกล้ๆกันด้วยแหละมีทัวร์นาเมนต์ใกล้ๆกันเขาเลยให้โค้ชสุพลเสนาเพลงโค้ชถามครับ
ครับ
เข้ามาคุมทีมแล้วก็ทำU23ชิงแชมป์อาเซียน
ไม่ได้เลือกชุดใหญ่จ๋าๆมาเล่น
ใช่ครับเอาเด็กๆมาเล่นก็มีพวกผมอาร์ม
ครับ ครับ
พวกเนี้ยก็เลยได้ติดทีมชาติกัน โหแล้วแบบตอนนั้นคือแบบเราอยู่ในบูเวฟด้วย
ครับ
แล้วก็แบบเป็นเด็กแล้วก็ได้เล่นกับพวกลูกพี่ๆครับพวกพี่บัวพี่เลิศเงี้ยพี่บอยบอลอ่ะก็ได้อยู่แล้วก็ได้มีชื่อติด
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็คือแบบชุดเล็กนะ
อยู่ไหนอะตอนติดทีมชาติอยู่ที่ซ้อมเหรอหรือยังไง
แม่ตอนนั้นคือแบบว่า เขาจะแบบเหมือนทยอยบอกอ่ะไม่เหมือนสมัยนี้แบบประกาศบอกอะไร
ครับประกาศ
อ๋อประกาศบอก
เงี้ย คือเนี่ยเขาแบบเฮ้ยมีจริงเหรอวะอะไรเงี้ยแต่ตื่นโคตรตื่นเต้นเลยเพราะ
อืม
ความฝันของเราแบบ
ครับ
โอ้ยแน่นอน
อยากติดทีมชาติอ่ะ
แน่นอน
แล้วตอนนั้นคือเล่นลีกได้กี่ปีแล้ว
คือแบบ ผมมาเข้ามาเลยที่สองของฟุตซอลลีกครั้งแรกเลยแล้วเป็นแชมป์กับเว็บแล้วก็อีกปีหนึ่งมาแล้วผมได้ลงเล่นและต่อเนื่องอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เลยมีรายชื่อดีใจมากๆแค่ติดฟุตซอลลีกที่พี่เอพัทยาคุมอ่ะตอนแรกอ่ะที่เขาเอาเข้าทีมอ่ะผมก็แบบ
ครับครับ
โคตรดีใจอ่ะตอนนั้น
อืมอืม
ไปเล่นชลบุรีแล้วไงคัดตัวไปคัดตัวหรือว่า
อ่ะผมดีใจ ใช่ครับตอนนั้นผมไปเตะบอลสาย ที่เกาะพะงันบอล7
อืม
คนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนู่นเลยครับก็ไปเล่นจะมีพี่อยู่คนชื่อนาโกเมธเขาอยู่ที่เกาะพะงันนี่แหละเขาชอบ football เขาก็มารับผมอะที่จากราชบุรีนั่งกระบะกันไปแล้วก็ไปลงเรือแล้วก็ไปอยู่ที่เกาะอะไรเงี้ยอ
ครับ
อืม
ยู่ที่เกาะพะงันผมก็อยู่ที่นั่นก็เล่นเดินสายในเกาะแต่พี่น้องคุณณรงค์ห้วยทองนี่แหละ
เออครับครับ
โทรมาหาบอกเฮ้ยช้างมึงขึ้นมาคัดฟุตซอลอะไรเงี้ย เขาได้เนี่ยผมก็เลยนั่งเรือกลับมาแบบ
ครับ
มาร่วมคัดวันแรกวันเสาร์อะผมไปคัดกับ การไฟฟ้ามากับพี่ก๊อกอาทิตย์สุขสบายครับ ผมก็มากับแกแล้วก็วันเสาร์เนี้ยอาร์มก็ไปคัดอยู่ชลบุรี
ครับ
แล้ว พี่น้องก็โทรบอกเฮ้ยเป็นไงอะไรเงี้ยผมบอกยังไม่รู้ครับยังไม่ได้ประกาศเพราะซ้อมเสร็จแล้ววันเสาร์
อืมอืม
เขาบอกเอ้ยเดี๋ยววันอาทิตย์อะมึงไปชลบุรีไกลอาร์มเลยไปลองไปคัดดูอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมก็เลยเขาพูดอะไรมาผมก็ไปตามเขา
ตามหมด
ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติด
อืม
เพราะมันปิดเล็กอยู่ก็เข้ามาซ้อมกับพวกพี่ๆเขา พอเขาพักเล็กอยู่ใช่ไหมก็มาซ้อมอยู่นะก็หลายอาทิตย์อยู่อะ
ครับ ครับ
จนแบบว่า เขาจะตัดจะเปิดเล็กแล้วอะจะทำ
ครับ
ID card อะไรเงี้ย
ต้องส่งชื่อ
อืมอืม
ทีเนี้ยเสื้อเรายังสีต่างเนี่ยเราก็ยังจะเอาหรือไม่เอาจนเขาแบบเอาเสื้อซ้อมมาให้
ครับครับ
ครับ
อ้าวโห
รู้แล้ว
ได้มา2 ชุดเอาไปนอนกอดที่ผายเลย
ก่อนเลย
<laughs> อีกวันหนึ่งเขาบอกเอ้ยเอาอยู่กับทีมนะเซ็นสัญญาได้เซ็นสัญญาก็เลยอยู่ชลบุรีมาเลขที่ 2 3,000 บาทครับ
เปิดเผยได้ไหมเงินเดือนเดือนแรก เงินเดือน เงินเดือนในปีแรก
ปีแรก 3,000 บาท
มีเบี้ยซ้อมไหม
ตอนนั้นมีครับ300หรือ500 หรือประมาณนี้ครับ
200
อ๋อเป็นเองสอง
โอเคก็ใช้เวลาแค่ปีเดียวในการเล่นอาชีพแล้วก็ติดทีมชาติเลย
ครับผม
ใช่ไหมครับเอ้ยมึงดูเขาเล่นลีกปีเดียวก็ติดทีมชาติ
ครับ
ปีครึ่งครับปีครึ่งปีครึ่ง
มึงเล่นไทยลีกกี่ปีมึงไม่ติดทีมชาติ
ติด
ทีมชาติไทยไม่เรียก
มันไม่เรียกผมมันไม่ได้
เรียกแล้วไม่ได้ยินเลยอ่านไม่ออกเขาประกาศ
เออไม่เรียกไม่เรียก ติดทีมชาติตอนอายุ 19แล้ว
อันนี้
ให้มาเป็นกัปตันทีมใช้กี่ปีอะครับ
ก็คือว่าด้วยเขาเปลี่ยน
ผู้จัดการทีม
ผู้จัดการทีมทีเนี้ยโค้ชเข้ามาก็เลยแบบเปลี่ยนผู้เล่น
ครับ
เอารุ่นพี่ๆออกหมดเลยอะไรเงี้ยก็เหลือตอนนั้นก็จะเหลือพี่พงษ์ไว้สุรพงษ์ธมพา
อืม
ประตู
ผู้สาประตูใช่แล้วก็ มาเป็นพวกผมพวกอะไรรุ่นพวกผมใช่
ครับ คือมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายคือก่อนหน้านั้นใครเป็นกัปตันทีมอยู่
ใช่ พี่บัวครับพันวัฒน์จันทรา
ผ่านจากพี่บัวมาก็เป็นย้าย
พี่พงษ์ สุรพงษ์ใช่ครับ
ประตูที่บอกแล้วก็มาเป็นกัปตันช้าง6
ใช่ครับมาเป็นผม
ห้าหกปี
ปี 5-6 ปี
ใช่ครับประมาณ
อ่ะ 5-6 ปี
แล้วรวมๆแล้วเนี่ยเล่นทีมชาติไทยกี่ปีครับจนวัน
15-16 ปี
ที่ต้องบอกว่ายาวนาน
สิ่งที่ประทับใจที่สุดสำหรับเล่นทีมชาติ
ทุกครั้งอ่ะผมลงเล่นให้ทีมชาติไทยอ่ะทุกครั้งเลยประทับใจแบบภูมิใจทุกครั้งเลยถึงจะแพ้หรือชนะเงี้ยมันแบบ
ครับ
มันได้ลงไปแล้วมันได้ร้องเพลงชาติไทยอ่ะปีนั้นผมเข้าชิงแชมป์เอเชีย
ครับ
ครับ
ที่ ดูไบอ่ะแล้วผมชิงกับ ญี่ปุ่นผมชนะอิหร่านรอบรองได้อ่ะพวกเราเข้าสู้กันมาแบบจะเข้าชิงแล้วแบบ
โอ้อิหร่านก็เก่งนะ
คือไทยเราไม่เคยได้แชมป์อ่ะแล้ว
ครับ
ครับ
ปีนั้นก็คือแบบมีหวังแล้วใช่เพราะเราชนะ
ใกล้ที่สุดแล้ว อิหร่านไปแล้ว
อิหร่านเต็งหนึ่งแล้วเราไปเจอญี่ปุ่นแต่เรากลับแพ้เงี้ย
ครับ
ครับ
แต่มันก็ถามว่าดีใจมันก็ดีใจเพราะเราล้มอิหร่านได้
อืม
ครับครับ
เพราะคือเขาเก่งอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
เราล้มเบอร์หนึ่งได้นะเราจะไปเจอญี่ปุ่นเงี้ยเราคิดว่า เอาสักครั้งหนึ่งจะได้
กล้าคง
ไม่แต่ไปไม่ถึง
อืม ชนะไอร์แลนด์ไปแล้วแล้วก็เจอญี่ปุ่น
ใช่ครับ ทุกคนคิดว่ากูชนะแน่นะอะไรเงี้ย
เออครับประมาทไหมหรือไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ถามว่าประมาทไหมก็ผมว่าไม่ได้ประมาทหรอกเพราะญี่ปุ่นอ่ะมันเขาเต็งสองญี่ปุ่นอิหร่านญี่ปุ่นแล้วก็ไทยใช่ไหมแต่เราคิดว่าเราชนะเต็งหนึ่งอ่ะเราก็
ครับ อืมอืม
ญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้เบียดอะไรกัน
อ่า
เราคิดว่าเราเอาได้อะไรเงี้ยถามว่ารู้สึกเสียใจไหมก็รู้สึกเสียใจที่เราไม่ได้แชมป์
ครับ
แต่ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจที่เราแบบทำมาถึงตอนนั้นครับผม
ครับมาได้ขนาดนี้
ใช่ครับ
อันนี้รายการนี้ก็แบบใกล้เคียงที่สุดที่แบบได้แชมป์เลยใช่ไหม
ใช่ครับในตอนที่ผมเล่นอ่ะใช่รายการชิงแชมป์เอเชียเนี่ยคือแบบเพราะทีมชาติไทยไม่เคยได้ตรงนี้ไง
ใช่ใช่ อืมอืม
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ก็เป็นที่สองอยู่
เราสองคนเล่น บอลไทยลีกมาแต่ก็เล่นบอลไทยลีกกับ
ครับ
ฟุตซอลด้วย
ครับ
มัน แตกต่างยังไงด้วย
ตอนนี้ผมเข้าไปที่สองอ่ะไปเจอพี่ธงอ่ะ
ครับ
ผมก็คิดว่าตอนนั้นผมเล่นฟุตซอลแล้วก็เดินสาย7 คนอ่ะ
อ่า
ครับ
คิดว่ากูเล่นได้อ่ะผมมีความสามารถ
ก็ ขยับขึ้นมา11คนได้อ่า
อ่ ก็เลยลองเข้ามาเล่นดูอะไรเงี้ยผมเข้าไปเล่นอ่ะแล้วพี่ธงเขาจับให้ผมเล่นมิดฟิลด์ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เบอร์8ก็คือแบบผมก็ไม่ได้คิดผมจริงๆแล้วผมอยากเล่นริมเส้นมากกว่าแต่พี่ธงให้มาเรามาเล่นแบบผมให้ผมลองมาเล่นเบอร์8อะไรเงี้ยตอนแรกก็ยากเลยอ่ะ
ครับ
ผมอ่ะที่เล่นไม่ได้อ่ะที่ตอนแรกเล่นไม่ได้เพราะผมอ่ะไม่ถนัด
มันไม่สแกนไม่
เพราะเราไม่เคยฝึกมา
ครับครับ
ครับ
แต่ถ้าฟุตซอลเงี้ยกับ football เงี้ยถ้าผม
มันกัน
ครับ
เล่นตรงปีกซ้ายเงี้ย
อ่า
ครับ
ผมสามารถเล่นได้เลยเพราะผมหลังพิงเส้นตลอด
หลังพิงเส้นตลอดไม่มีใครอยู่หลังเรา
มันไม่มีใครครับ
เออมันการ
แน่นอน
ทีนั้นเรา
เคลื่อนที่มันไม่เหมือนกันฮะ
ไม่เหมือนกันใช่ครับผมก็เลยใน part เนี้ยผมยากเลยแล้วผมก็ไปเล่นตรงเนี้ย แล้วผมก็แบบ ไม่ต้องสแกน
เออใช่
กว่าบอลจะมาบอลมาเราต้อง
ครับ
control บอลแล้วต้องหันบอลแต่คือจริงๆแล้วมันต้องใช้ไงแต่ฟุตซอลผมทำได้โดย
ครับ ครับ
ครับ
เดินผมทำเป็นชำนาญไปแล้วอ่ะ
โอ้ยิ่งถ้าเล่นริมเส้นเนี่ยโอเคอาจจะแบบ
อ่า
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นที่จะขนาดนั้นแต่
อย่างที่
ครับ
กลางไงสำคัญที่สุดอ่ะ
สำคัญมาก
เพราะฟุตซอลผมฝึกมาว่าผมชิดเส้นใช่ไหม
ครับ
body ผมจะมองเห็น
จะเอ็นมันเอ็น
เส้นตรงนี้แล้ว
ใช่เห็นทุกอย่างเลยว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้แต่ตรงเนี้ยผมอะต้องมา
ทุกอย่าง เออ 360องศา
ใช่แต่ถามว่าบอลมันอยู่ที่เราเนี้ยเราก็สามารถแปะคืนตรงเนี้ย
อ๋อเออ
ครับครับ
แต่ พี่ธงก็บอกว่ามัน football มัน
มันต้องเทิร์นไปข้างหน้า
มันแปะ
เออพยายามให้ไปข้างหน้า
ใช่มันแปะคืนอย่างเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยก็สอนแบบให้พยายามมาปุ๊บพลิกขึ้นข้างบนเลยคือตำแหน่งผมเนี้ยผมก็เลยแบบโอ้ตรงนั้นก็ปรับเลยแบบ
ไม่ได้ครับ ครับ
ครับ
มาเล่น football เนี่ยก็คือแบบพี่ธงแบบ ฝึกอยู่งั้นอะฝึกคือทุกคนอ่ะพี่ธงจะฝึกหมดเลยหมายถึงว่าผมก็จะเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ่า ครับ
พี่ธงพยายามไม่ให้บอลอ่ะแปะกับหลังเลยเพราะมันอาจจะผิดพลาดกับอะไรเงี้ยพอโดนไปเงี้ยผมก็มาฝึกตรงเนี้ยก็คิดว่าแบบตรงเนี้ย
ครับ ครับ
เป็นเขาเรียกเป็น choice ที่แบบสำหรับผมอะผมต้องไปทำงานหนักตรงนี้เลยหลังจากที่ผมปรับได้แล้วเงี้ยก็ได้เล่นมั่งตอนนั้นก็คือเข้ามาเล่นใช่ไหมแล้วก็ได้เปลี่ยนตัวลงเล่นบ้างแต่แมตช์แรกผมมีรายชื่อเลยก็ในบ้านเจอกับเชียงใหม่ผมเล่นฟุตซอลแบบไม่เหนื่อยนะพอเราลงไปตอนนั้นอะโห
คนละ
เหนื่อยมากครับตอนนั้นมันเหมือนไม่แบบหายใจแบบเหนื่อยมากวะผมคิดว่าผมฟิตมากนะฟุตซอลอะผมวิ่งไม่หมด
ครับครับ
แม่งเจออย่างเงี้ยเจอสองมันแบบว่าไม่ได้เซตบอลอะ
เออ
ใช่ทีสองอ่ะมัน
มันวิ่งฟุบฟุบฟุบ
ยิ่งตรงกลางอ่ะเล่นกลางอ่ะ
โอ้ไม่อาจจะไม่เจอบอล
บางทีเล่นทีสองบางเกมนะเหมือนแบบเชี่ยหันไปหันมาแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาเพราะบอลไม่ฝากกลางเลยไม่เตะขึ้นหน้ากันอย่างเดียว
ใช่ครับจริง ไม่แบบ หลังจากเกมนั้นไปก็ปรับได้แล้วว่าแต่มันตื่นเต้นไงบวกกับที่เราไม่เคยเล่นสัมผัส
ครับครับ
เกมอ่ะแล้วก็จนแบบปรับได้อะไรเงี้ยหลังๆก็แบบได้เล่นมั่งได้ลงตัวจริงมั่งอะไรเงี้ยทีนี้มันก็แบบเหมือนแบบสร้างความมั่นใจมันเหมือนเขาเรียกว่ามีภูมิในตัวไปแล้วก็เล่นได้อะไรเงี้ย
ครับ จำได้ไหมเกมแรกเจอใครที่ลงไปเล่นเชียงใหม่ฮะ
เชียงใหม่ เชียงใหม่เชียงใหม่เจอเชียงใหม่
เชียงใหม่แล้วทีมแรกใน ไทยลีกเลยที่เจอ
ท่าเรือครับลงไปก็ตอนครึ่งประมาณ20กว่านะ
รู้สึกตอนนั้นในสนาม ก็เล่น20นาทีก็อยู่สนามท่าเรือเล่นในไทยลีก
ประมาณ เล่นในบ้านนครปฐมแล้วก็อีกเกมหนึ่งก็ไปเยือนราชบุรีชนะราชบุรี 1-0 หนึ่งในไทยลีก
แล้วยิงประตูได้ไหมใน football ใหญ่
ในไทยลีก ได้ประตูหนึ่งครับ
ทีสอง
ที่สองใช่ตอนนัดสุดท้ายเจอกับทีมสมุทรปราการวันนั้นได้จุดโทษก็เลยได้ยิงจุดโทษอะไรเงี้ย
เจอใครเจอใคร